1 ชั่วโมงผ่านไป เมื่อกี้เขายังเหมือนซอมบี้อยู่เลย แต่เมื่อเขาเลิกงานแล้วเขาก็กลายเป็นคนละคนกันเลย น่าทึ่งมาก วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์จีน หรือว่าวันธนาดา ถ้าคุณมีแผนที่จะหนีผมไป ผมจะรายงานเรื่องนี้ต่อทางการ ใครจะหนีคุณ ฉันไม่ได้คิดจะหนีคุณสักหน่อย ฉันโพสต์ในเวยป๋อเป็นคำค้นหาที่มาแรง อะไร พี่ฉินโพสต์เวยป๋อด้วย แจ้ง คุณเย่จุนฉินได้โพสต์ในเวยป๋อใหม่ เย่จุนฉิงโพสต์ เงือกน้อยสาว ขอบคุณ ขอบคุณประเทศ พี่ฉิน พี่ฉินคิดว่าฉันยังทำงานล่วงเวลาไม่พออีกหรือไง ฮะ เอ๊ะ นี่มันสถานการณ์อะไรกัน แน่นอนว่าคุณยังทำงานล่วงเวลาอยู่ ไม่เคยมีใครทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเท่าคุณแล้ว ไอ้ยา ให้ตายเถอะ คุณหยุดทำให้ฉันกลัวตลอดเวลาจะได้ไหม คุณกำลังทำอะไร คุณวางฉันลงนะ วางฉันลงเลย ฉันต้องทำงานล่วงเวลา ทำงานล่วงเวลาใช่ไหม ก็ฉันเห็นคุณประกาศปิดอยู่ไง ยังคงทำงานล่วงเวลาอยู่เหรอ เอ๊ะ หรือคุณต้องการที่จะซ่อนผมกันแน่ จะบ้าเหรอ ฉันเนี่ยนะซ่อนตัวจากคุณ เอาจริงเอาจังกันไปไหม ฉันไม่เห็นว่าโทรศัพท์มันจะแจ้งเตือนเลย กลับบ้าน กฎหมายบอกว่า คู่รักทางการควรอยู่ด้วยกันทุกวันหยุด แต่ถ้าหากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎแล้วล่ะก็ ฉันก็จะรายงานคุณ เฮ้ย แต่นั่นมันบ้านของฉัน มันคือบ้านของฉัน คุณไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมายแต่งงานอย่างเป็นทางการ เพื่อมาข่มขู่ฉัน โอเคไหม เฮ้ย อย่างที่คุณเห็น ฉันมีคู่หูอย่างเป็นทางการด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นศัตรูของฉันในช่วง 20 ปีแรก ครอบครัวเล้งของพวกเขาเป็นคู่แข่งของพี่จินมาโดยตลอด และนั่นก็คือศัตรูตัวฉกาจของฉัน คุณมองผมแล้วกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ เฮ้ย เมื่อ10 ปีก่อน ใครบอกให้ครอบครัวของคุณต่อสู้กับครอบครัวของพี่ชายฉัน ฉันจะปล่อยหนอนผีเสื้อทำให้คุณกลัว คุณกำลังตกหลุมรักฉันอยู่ใช่ไหม เอ้ย ว้าว ฉันจับคุณได้แล้ว ฉันจะฟ้องครู คุณเอาแต่มองหาฉัน คุณหมกมุ่นอยู่กับฉันหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ผู้ชายคนนี้น่ารำคาญมามากกว่า10 ปีแล้ว โอ้ย คุณไร้ยางอายจริงๆ ตอนนี้คุณกินและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของฉัน ฉันจะคิดว่าฉันแค่เลี้ยงรุ่นน้องก็ได้ โอเคไหม จากที่เขาล้มเหลวในการต่อสู้เรื่องมรดกของครอบครัว แล้วก็ถูกไล่ออกมา ฉันก็เลยรู้สึกเมตตาเขา ไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรอื่นเลย รู้สึกปวดเอวจังเลย เอ๊ะ หรือว่าฉันจะใช้เขาดีนะ คุณที่อยู่ในสถานะน้องชายอ่ะ ตอนเนี้ยเจ้านายหิวแล้ว คุณควรทำสเต็กมื้อเย็นให้ผมนะ ฉันไม่ทำ คุณไม่สามารถทำอาหารให้ฉันได้ แล้วฉันจะเก็บคุณไว้ทำไม อุ๊ย ฉันเห็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจสูงสุดในตระกูลเล้ง แต่ตอนนี้ต้องมาทำอาหารตามสั่งให้ฉัน <laughs> ทำไมฉันถึงมีความสุขจังเลย ฉันบอกว่าเมื่อก่อนคุณเป็นหัวหน้าตระกูลเล้ง คุณถูกไล่ออกจากกลุ่มไอสารเลวนั้นได้ยังไง คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะต่อสู้กลับเลยเหรอ บอกฉันหน่อยว่าคุณต้องการเงินและคนเท่าไหร่ในการขับไล่ไอสารเลวนั้นออกจากบ้านเล้ง บอสช่วยคุณได้นะ คุณต้องการช่วยให้ฉันได้รับความยุติธรรมใช่ไหม จู่ๆคุณก็พบว่าคุณหลงรักฉันแล้วใช่ไหม คุณคือคนที่ฉันอยากจะปกปิดอยู่ตอนนี้ แต่ฉันก็เป็นคนเดียวที่สามารถที่จะรังแกคุณได้ แมวและหมาพวกนั้นมันก็เป็นแค่เพียงนก ถ้าพวกมันกล้าอวดพลังต่อหน้าฉัน โอ้ ไอ้น้องชาย ฉันไม่ได้คาดหวังว่านายจะทำอาหารได้ดีขนาดนี้ คุณกินเลย ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ รอก่อน ฮะ อ่ะ รับมัน เอาไว้ใช้จ่าย เผื่อใครไม่รู้ก็จะคิดว่าฉันไม่ให้เงินคุณใช้ <laughs> ให้บัตรแต่ไม่ได้ให้รหัสบัตร เป็นไปได้ยังไง มันมีข้อความอยู่ด้านหลังบัตรอะ <laughs> มีจริงๆด้วยแฮะ ดูเหมือนว่าหมายเลขนี้จะเป็นหมายเลขวันเกิดของฉันนะ สาวน้อย คุณเคยสนใจฉันบ้างไหม คุณกำลังล้อเลียนฉัน เพราะว่าฉันใส่เสื้อผ้าผู้ชายงั้นเหรอ ฉันรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องมาเตือนสติฉันก็ได้นี่ ชิ ฉันตั้งรหัสผ่านที่ไม่มีใครสามารถจะเดาได้ ฉันก็เลยคิดว่าวันเกิดของคุณนั่นแหละ ปลอดภัยที่สุด ฉันจะใช้มันอย่างระมัดระวังนะ ผู้ชายคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นศัตรูกันกับฉันงั้นเหรอ ทำไมฉันถึงสุ่มได้เขาล่ะ ฮะ อุ๊ย อกขาวขาว Good morning อ่าฮะ อือหือ อือหือ พระเจ้าช่วย นี่มันคือกับดักของหนุ่มหล่อใช่ไหม ใครจะไปต้านทานสิ่งนี้ในตอนเช้าได้ หืม หนีก่อน เฮ้ย นายมะเร็งก้อนใหญ่นี่ทำฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เย่ชิงกวาง ใจเย็นไว้ ใจเย็น มันดึกแล้ว ฉันว่าฉันจะไปโรงพยาบาลเพื่อดูแลพ่อของฉัน พ่อตาบอกว่าจะไปเฉลิมฉลองกับภรรยาของเขา และไม่อยากรบกวนพวกเรา พ่อของฉันจะไม่พูดอะไรแบบนั้น อ่ะ ดูนี่ ฉันและภรรยาจะไปเฉลิมฉลองเทศกาลธนาบาตะ พวกเธอก็ตามสบายเลย โห มันใช่หรอ ทำไมพ่อของฉันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย อ่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะ คุณรู้จักที่นี่ดีกว่าฉันนี่ หาอะไรกินกันเถอะ ฉันหิวแล้ว หืม นี่มัน เสื้อคู่นี่นะ ผู้ชายคนนี้ช่างร้ายกาจนักนะ ในเมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเล ยังไงเราก็ไปหาอะไรกินในเมืองกันเถอะ <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณจะคุ้นเคยกับอาหารที่นี่หรือเปล่านะ เจ้านายผู้สูงศักดิ์เช่นเขาควรกินอาหารมิชลินสตาร์เท่านั้น อาหารก็คงไม่เลวเท่าไหร่ ส่วนใหญ่สภาพแวดล้อมด้านข้างมักจะมีเสียงดัง เย่จุนฉินคิด อย่าเที่ยวไปบอกคนอื่นนะ ว่าฉันกับนายเป็นอะไรกัน ถ้าคุณเป็นลูกคุณหนูเป็นคนมีเกียรติ คุณก็ไม่สามารถกินอาหารตามร้านอาหารในเมืองกับฉันได้หรอก พี่ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ทานอาหารแผงลอยในเมืองใช่ไหม อย่ากินมันมากนะ มันไม่ดีต่อกระเพาะอาหารของพี่ ฉันจะกินจนกว่ากระเพาะอาหารของฉันจะรับได้ พี่ชินนี่นะทำไมถึงเป็นแบบนี้ เป็นเพราะผู้หญิงคนนั้นจริงๆ ฉันกินได้ ไปกันเลย เอาล่ะ ถ้าคุณให้เกียรติฉันในฐานะเจ้าของบ้าน วันนี้ฉันจะพาคุณไปทัวร์ของกินทั้งหมดเลย คุณผู้ชายสุดหล่อครับ วันนี้ที่โรงแรมเรามีโปรโมชั่น ถ้าคุณผู้ชายสแกน คุณก็จะได้รับหูกระต่าย แฟนของคุณสวยมากเลยค่ะ ใส่หูกระต่ายต้องน่ารักมากๆแน่ เธอไม่ใช่แฟนของฉัน เอ๊ะ คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันไม่ใช่แฟนของคุณหรอ เราชุดคู่นี้ เราใส่กันมาทำไมล่ะ ทำไมคุณยังจูบฉันนี้ตอนเช้า แม้ว่าฉันจะไม่ได้โพสเซลฟี่ก็ตาม แต่เราก็แต่งงานกันตามกฎหมาย HA แล้วนะ คุณจะโหดเหี้ยมไร้ยางอาย และไร้เหตุผลกับฉันได้ยังไง เธอเป็นคู่หมั่นของฉัน หืม <laughs> ใส่เลย ฉันจะใส่ให้คุณเอง มันคงไม่พอดีกับฉันน่ะ ได้สิ คุณไม่อยากสวมหูกระต่ายแบบเดียวกันกับฉันหรอ มานี่เลย คุณต้องใส่มัน ใส่มันเดี๋ยวนี้เลย ว้าว หล่อจังเลย ฉันตายเลย ฉันดูเหมือนเป็นคนโง่หรือเปล่า ไม่เลย คุณดูน่ารักมาก ว้าย คุณเสียช่างมันเถอะคุณใจเย็นๆนะ ตอนนี้ครอบครัวของตระกูลหลู่กำลังแข่งขันกับพี่ชายของคุณฉิน เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี และพวกเขาก็มีความเข้มแข็ง นอกจากนี้ถ้าคุณแต่งงานกับเขา การแต่งงานครั้งนี้ก็จะออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ หุบปาก ฉันไม่ได้ให้เธอมาถามว่าฉันจะแต่งงานกับใคร ไม่มีใครกล้าจะขโมยสิ่งของของฉันไป แต่สุดท้ายนางนั่นก็ปล้นคนของฉันไป ชื่อเสียงของฉัน แถมยังปล้นหุ้น 10% ของฉันไปด้วย ถ้าฉันไม่ได้เอาคืน ฉันก็ถือว่าฉันใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่า คุณเสียคะ ตอนนี้ชาวเน็ตทั่วประเทศ รู้แล้วว่าเย่ชิงกวางกับคุณฉินเป็นคู่สมรสกันอย่างเป็นทางการค่ะ หากว่าคุณใช้สิทธิ์ในเวลานี้ก็เหมือนกับคุณไปปล้นเขามา มันไม่คุ้มกับภาพลักษณ์ของคุณนะคะ มีเหตุผล เย่หลี่พูดถูก ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบของฉัน ต้องไม่ถูกทำลายโดยนางนั่น เพราะงั้นก่อนที่ฉันจะใช้สิทธิพิเศษ เราต้องหาหลักฐานว่าเย่ชิงกวางทำผิดต่อเย่จุนฉิง ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังเก็บคำสารภาพที่โรแมนติกอยู่ในมือของฉัน เพื่อพิสูจน์ความรักของฉันที่มีต่อเย่จุนฉิง ตราบใดที่มีการประกาศข่าวออกไป ชาวเน็ตก็จะพูดได้แค่เพียงว่า ฉันและเขาเป็นคู่รักที่เหมาะสมที่สุดในการแต่งงานกัน เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ขอโทษด้วยนะครับคุณเซีย คุณไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ นายน้อยบอกพวกผมว่าให้พวกผมเฝ้าคุณไว้ คุณไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้ครับ เฮ้ย นี่ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ พี่ชายของคุณบอกว่า ก่อนที่คุณจะออกไปไหน ให้คุณไตร่ตรองความคิดของตัวเอง แล้วก็ฝึกจิตใจของคุณอยู่ที่บ้านครับ แล้วตอนนี้พี่ของฉันอยู่ที่ไหน เขาได้ยินมาว่า พ่อของคุณเย่ชิงกวางป่วยหนัก เขาจึงไปเยี่ยมเขาที่เมืองครับ โอ๊ยให้ตายเถอะฮะคุณเซีย คุณยังสบายดีไหม ลูก นี่ลูกไม่ค่อยมีสติเลย ลูกถึงไม่รู้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่นี่ หนูไม่รู้ว่ามันหาย รู้อีกทีก็ตอนที่จะจ่ายเงิน แม้ว่าฉันจะชวนเขาไปกินข้าว แต่ฉันก็ดันลืมโทรศัพท์ ฉันก็เลยต้องใช้เงินของเขาเพื่อจ่ายค่าอาหารนั้น ฉันงี่เง่าจริงๆ ตอนที่ลูกไม่อยู่ โทรศัพท์ลูกดังขึ้นหลายสาย ลูกควรดูนะ ว่ามีใครกำลังติดต่อหาลูกอยู่หรือเปล่า วันที่ 31 ไม่มีกำหนดการอะไรในวันนี้ ฉันไม่ได้พกโทรศัพท์แค่วันเดียวเอง ทำไมถึงมีข้อความมามากมายขนาดนี้นะ ความคิดเห็น เย่ชิงกวางอยู่ที่ไหน คุณไม่ได้ตอบโทรศัพท์หรือตอบข้อความอะไรเลย คุณรู้ไหมว่าพวกเราตื่นเต้นจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลย เย่ชิงกวาง ทำไมคุณไม่บอกว่าคุณคือสาวนางเงือก ฮะ ทำไมสื่อถึงรู้ตัวตนของฉัน ใครปล่อยข่าวนี้ ขอเลื่อนดูหน่อย อ่ะฮะ นี่มัน แย่จุนฉิน แย่จุนฉินเขาโพสต์รูปของฉันในไวยปอ มันถูกถ่ายเมื่อไหร่อ่ะแล้วมันถูกโพสต์บนไวยปอด้วย เราก็ต้องขอบคุณประเทศนี้ด้วยเหรอ ฮะ พี่ชายเสีย ฉันไปหาคุณในเมืองแล้วก็ไม่พบคุณ ได้ยินมาว่าครอบครัวของคุณป่วย ก็เลยมาเยี่ยมนะ นี่คือลุงและป้าเหรอ สวัสดีครับ คุณลุงและคุณป้า เฮ้ย เจ้าเด็กคนนี้ เธอกำลังทำอะไรอยู่ แนะนำสิ พ่อคะ แม่คะ นี่คือประธานของกลุ่มเซี่ยค่ะ เซี่ยแย่เชา เดี๋ยวหนูออกไปเอาน้ำร้อนก่อนนะคะ ผมจะไปช่วยชิงกวางนะครับ พี่ชายมาที่นี่หมายความว่ายังไง เขาจำฉันได้แล้วหรือเปล่านะ หรือว่าเขาจะมาขอบคุณครอบครัวของฉันที่ช่วยชีวิตของเซี่ยชิงชิงไว้ ฉิงฉิง พี่ชายเซี่ย คุณเรียกชื่อใคร ฉันชื่อเย่ชิงกวาง พี่รู้ว่าเป็นเธอ ฉิงฉิง เป็นเธอเอง ฉิงฉิง พี่ชายเซี่ย บางทีคุณอาจจะสับสนระหว่างเธอกับฉัน ฉิงฉิง พี่รู้ว่าเป็นเธอ พี่ขอโทษ พี่เข้าใจผิดแล้วจริงๆ ฉันชื่อแย่ชิงกวาง ฉิงฉิง พี่ขอโทษ ที่พี่ปกป้องเธอได้ไม่ดีพอ พี่ชาย โปรดปล่อยให้เรื่องมันผ่านไป โปรดหลบทางให้คนไข้ด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ โอ๊ย หืม คือเธอ โทรหาหมอโบ ฉันจะรอเขาอยู่หน้าห้องผ่าตัด คุณโอเคไหม ฉันสบายดี คุณรู้จักหมอผู้หญิงคนนั้นไหม ไม่นะ หืม มีเพียงผีเท่านั้นแหละที่ไม่รู้ว่าคุณสองคนรู้จักกัน ห้องผ่าตัด สถานการณ์การผ่าตัดวันนี้ของคุณบ่งบอกว่าคุณไม่ปกติ เกิดอะไรขึ้นในวันนี้ ฉันก็ผ่าตัดเสร็จโดยไม่มีข้อผิดพลาดใดๆแล้วนี่ คุณจะมองฉันทำไม ฉันเห็นเสี่ยเย่เฉา และฉันก็ค้นพบอีกว่า ฉันไม่สามารถปฏิบัติต่อเขาในฐานะคนแปลกหน้าได้ เฮ้ย ฉันเคยมีประโยชน์บ้างหรือเปล่านะ แล้วคุณไปเห็นเขาที่ไหนล่ะ อยู่ในแผนกของเรา ดูเหมือนว่าเขาจะมีแฟนใหม่แล้ว เขาไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่น และเด็กผู้หญิงที่เขากอดได้อย่างเข้มแข็งในโรงพยาบาลนั้น ก็จะต้องเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในใจของเขา อย่าไปคิดมาก กลับไปพักผ่อนสักครึ่งวัน สถานะปัจจุบันของคุณไม่เหมาะกับการดูแลคนไข้หรอก เฮ้ย ฉันมีจรรยาบรรณทางวิชาชีพ มันจะไม่ส่งผลกระทบต่องานของฉันแน่นอน ฉันแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออก ตอนนี้ฉันมีคนไข้ที่กำลังฟื้นตัว ฉันกำลังติดตามผล ฉันฝากเธอไปที่สถาบันวิจัย แล้วก็ช่วยดูคนไข้ให้ฉันที ได้ ห้องผู้ป่วย เอ๊ะ หืม คุณซ่งครับ นี่คือน้องสาวของฉัน ชางดารัน ซึ่งเธอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไตของเราด้วย ผมจะกลับไปที่สถาบันวิจัยอีกสักพัก ถ้าหากคุณมีอะไร คุณสามารถติดต่อชงดารันได้เลยนะครับ ฉันต้องขอโทษด้วยที่ทำให้พวกคุณลำบากในวันนี้ ทำตัวสบายๆล่ะ ดูแลตัวเอง ระวังอย่าให้เสียสมาธิในเวลาทำงาน สิ่งที่เธอจะต้องทำก็คือการดูแลผู้ป่วย ดารัน เป็นคุณจริงๆ คุณซอง พักผ่อนให้เต็มที่ หากคุณมีปัญหาอะไร ก็ให้สมาชิกในครอบครัวมาถามฉันได้โดยตรง เราเพิ่งพบกันอีกครั้ง เธอไม่คิดจะมองหน้าฉันบ้างเลยเหรอ ดารัน หลังจากผ่านไปตั้งหลายปี คุณก็ยังคงโหดร้ายอยู่เหมือนเดิมเลย จริงกวางลูก ลูกอยากได้คนที่ลูกรักกลับมาไหม แม่คะ หนูไม่รู้ ไม่ได้เจอคุณตั้งนาน คุณสบายดีไหม หืม เออ เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ทำงาน เพราะงั้นฉันจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอาอย่างนี้ละกัน ฉันจะถามเกี่ยวกับผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง 19 ฉันสามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้กับสมาชิกในครอบครัวของเขาได้เท่านั้น ฉันเป็นสมาชิกในครอบครัว แล้วก็เป็นลูกชายครึ่งหนึ่งของพวกเขา ฉันสามารถถามเกี่ยวกับอาการของพวกเขาได้ เพราะคุณซ่งเป็นพ่อบุญธรรมของน้องสาวฉัน เขาจึงเป็นพ่อคนละพ่อของฉันด้วย นั้นคุณไม่ใช่ลูกชายในกฎหมายของเขาหรอ โอเค โอเค ฉันขอจัดเรียงบันทึกการแพทย์ของนายซ่งสักแป๊บนะ คุณดารันคะ ผู้ป่วยเตียง 56 กำลังมีปัญหาค่ะ ฉันขอโทษนะ แต่ฉันมีงานด่วน คุณต้องรอฉันสักครู่แล้วล่ะ คุณไปก่อนเถอะ ผมไม่รีบหรอก โอ้ย บ้าชะมัดเลย ฮะ แม่ครับ แม่ แม่อยู่ไหม ฮัลโหล คุณโทรหาใคร แล้วคุณเป็นใคร มารับโทรศัพท์แม่ผมได้ยังไง แล้วแม่ของคุณชื่ออะไร ฉันอยากจะคุยกับแม่ของฉัน แม่ของฉันคือฉางดารัน นั่นใคร เธอมีลูกชายเมื่อไหร่ แล้วพ่อของคุณเป็นใคร คุณลุงบอกจริงอยู่ คุณเอาโทรศัพท์แม่ของผมไปหรือเปล่า ผมติดตั้ง GPS ในโทรศัพท์แม่ของผมแล้วนะ ถ้าคุณไม่คืนมันให้กับแม่ของผม โทรศัพท์มันจะระเบิดนะ แม่ของคุณไปห้องคนไข้แล้ว โอ้ แม่ของฉันช่วยคนอยู่ ถ้างั้นแค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย ป๋อจิงหยู แพทย์ที่เข้ารับการรักษา แล้วก็เพลง เธอแต่งงานแล้ว แล้วก็มีลูกชายแล้ว ฉันปล่อยให้เขาเห็นฉันไม่ได้ ว่าฉันกำลังรีบ หืม ฉางดารัน เธอกำลังมองหาอะไร เขามีแฟนแล้ว ดารัน คนไข้ของหมอโบลูกสาวเขาชื่อเย่ชิงกวางใช่ไหม อะไร ก็ลูกสาวผู้ป่วยเตียง19ไง ถ้าเป็นเงือกสาว เงือกสาว เงือกสาวคืออะไร ดารัน เธอไม่รู้อะไรเลยจริงๆหรอ ผู้เชี่ยวชาญจากเมืองหลวงที่ถูกเชิญมา ก็ล้วนถูกเชิญมาจากคุณเย่ทั้งนั้น เธอไม่รู้หรือไง ว่าคู่ของคุณเย่สารภาพรักบนเหวยป่อด้วย เราก็ยังเป็นอันดับหนึ่งที่มีการค้นหามากที่สุดด้วยแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันได้ยินมาว่าเตียง19ผู้ป่วยอยู่ในขั้นวิกฤตเลยนะ แต่คู่ครองที่ร่ำรวยของเธอ ก็ดูแลแล้วก็ปลอบโยนเธออยู่ตลอดเวลาเลย ตอนที่ฉันเลิกงานน่ะนะ ฉันเห็นเขาอุ้มเธอกลับไปพักผ่อนด้วยแหละ <laughs> อ้าวเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป